สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสกลสิพาพี่น้องขึ้นภูเนาะจ้ะ มาย่างเล่นนำภู มาเบิ่งว่าเฮาสิไปเก็บอีหยังเนาะจ้ะ เทิงภูตอนนี้ก็จะมีต้นไม้อันออกใบออกหยังเนาะจ้ะ ก็คือบ้านเฮาเนาะจ้ะ ฝนตกลงมาก็ใบไม้ออกใบออกมาก็คือจั่ง คือเป็นตาผักหวานออกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสาวสกลสิพาไปเก็บอีหยังเนาะจ้ะ พุ้นบ่าวอุดร หลายบ่บ่าวอุดร จักผักอีหยังดอกพี่น้อง บ่ฮู้จักชื่อ เก็บไปอันกินกับอัน ลวกกินกับป่นเนาะ กับป่นกับลาบแซ่บๆ พี่น้อง ใส่เบิ่งมันเป็นใบจั่งใด ผู้ใดฮู้จักก็บอกแหน่เด้อจ้า อยู่เกาหลีเนี่ย บ่ฮู้จักชื่อมันเนาะจ้ะ ลวกกินมันจะออกขมๆ เนาะ แซ่บนะต้นมัน กินกับป่นกับอันลาบนี่ โอ้ แซ่บขนาดเลย
ไม่ใช่เอิ้นผักหนามบ่ ไม่ใช่หนามบ่
จักเพิ่นเอิ้นผักอีหยังดอกพี่น้องนะ อันต้น ตรงลำต้นมันเป็นคืออันต้นโป๊ยเซียนเนาะเนี่ย นะ โอ้ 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 หนามพี่น้อง นะ ฝนตกหมู่บ้านเนี่ย มื้อนี้อันมันก็เลยยอดงามๆ เนี่ยเนาะ เก็บบ่าวอุดร มีแต่หนามพุ้นนะพี่น้อง ต้นมัน เป็นคือต้นอันโป๊ยเซียนเลยเนาะจ้ะ เบิ่ง เนี่ยมีหนาม พี่มาเอาพี่ โอ้ เสียงเครื่องบินเด้อพี่น้อง หลายคัก พุ้นน่ะ บินอยู่เทิงอันนั้นพุ้นน่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันภูเนาะจ้ะ ภูติดอยู่อันฟาร์มสาวสกลนี่ล่ะ อาจจะตรงนั้นก็เป็นฟาร์ม ข้างล่าง หน้าอันเห็ดออกนะพี่น้อง หลายหลาย แต่หังบ่เคยเก็บไปกินจักเทื่อเนาะจ้ะ ย้านตายเบื่อก็เลยบ่กล้าเก็บ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามันกินได้อยู่
เห็ดกอ
เห็ดกอเนาะ เป็นคือเห็ดกอบ้านเฮาเหรอเนาะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอเนาะ คือกันเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวตอนมันออกหลายๆ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง แต่ว่าก็บ่เคยกล้าเก็บไปกินจักเทื่อ สูงบ่นะ อ๋อ หัก แซ่บเนาะ
เห็นไหม
ใส่ โอ้ย นะพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยพุ่น เพิ่นเอิ้นผักหนามบ่ อยู่โดนซื่อๆ ดอกพี่น้อง อยู่เกาหลีก็บ่จัก จักเพิ่นเอิ้นผักหยัง บ่รู้เรื่องหยัง เพิ่นพากินก็กินนำเพิ่น พี่รัฐเด้อ ลาวสิรู้ คันเบิ่งคลิปน้องอยู่ก็บอกน้องแหน่เด้อจ้ะ พี่รัฐเด้อ ว่ามันผักอิหยัง
ชื่อมันบ่
ชื่อผัก <laughs> เพิ่นฮู้จักเนาะ พี่รัฐลาวฮู้จักเด้ แล้วก็ขึ้นไปหาเก็บนำภูนำหยังคือกัน เป็นตามีผักหวานเนาะ อันคือจั่งบ้านเฮาเนาะ ฝนตกลงมาใหม่ๆ หาเก็บผักหวาน ได้หลายบ่ มีอีกบ่
ถ้าสิก็เอาขึ้นมาแน่
อยู่สูงโพดพี่น้องพุ่น ดินภูบ้านเพิ่นดีดีเนาะ ตรงนำอันริมนี่นะจ๊ะ ลงริมภูริมหยังนี่เบิ่ง บ่าวอุดรเพิ่นก็ขุดปลูกอันบักอึพุ้นนะ ปลูกบักอึบักแตงใส่นำหมู่นี่ล่ะ พอได้กินเนาะจ้ะ มาเบิ่งพี่น้องได้หลายปานใด มันเป็นหนามนะจ๊ะ แต่ว่าลวกแล้วมันก็แซ่บ พุ้นนะพี่น้อง ยอดงามๆ เลย ตอนแรกเห็นนี่บ่กล้ากินเนาะจ้ะ บัดพอได้กินแล้วติดใจปะนี่ มันออกขมๆ มันแซ่บ มันยอดงามๆ เลย ถืกฝนออกใหม่ๆ โอ้ ใส่วิธีนั้นเลยบ่ <laughs> บ่มีแนวเกาะ บ่หาไม้มาเกาะเอา ต้นสูง ว่ามันต้นผักติ้วเนาะ เดี๋ยวให้มันออกอันอีกจักหน่อยค่อยมาเอาก็ได้ มันยังอันยอดมันยังน้อยอยู่ นี่ละเนาะจ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักเนาะจ้า ขึ้นภูขึ้นผามาหาเก็บผักเนาะจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ